สาวสวยหุ่นดีคนนี้กันหน่อยดีกว่านะคะพี่โย ยศวดีค่ะวันก่อนมาที่ไทยรัฐเราโอ้โหดิฉันตกใจมากหันหลังอยู่คิดว่านางงามมา
จริงนางหุ่นดีมาก
หุ่นดีมากที่ไหนได้อ๋อพี่โยนี่เองนะคะพี่โย ยศวดีค่ะบอกเลยว่าไปไหนไม่ได้ช่วงนี้เนาะอยู่บ้านก็วิ่งบ้างปั่นจักรยานเนี่ยพักยาวๆกันไปเลยแต่ว่างานนี้ไม่ปล่อยให้หุ่นพังค่ะอยู่บ้านก็ต้อง fit and firm หน่อยสวยสับจนชาวเน็ตแห่ชมกันเพียบเลยไหนๆก็ออกบ้านไม่ได้แล้วพี่โยก็เลยพลิกวิกฤตเป็นโอกาสค่ะเปิดเทรนเลยดีกว่าเป็นเทรนเนอร์ออนไลน์เดลิเวอรี่สุขภาพดีให้หนุ่มสาว healthy กันถึงที่บ้านจ้า
ออกกำลังกายหนักไหมคะ
หนักไหม ถ้าคนในบ้านบอกว่าทำไมเธอออกกำลังกายหนักกว่าตอนที่ไม่มีโควิด เหมือนเรากลัวไงว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวเราจะอ้วนขึ้นแล้วก็แบบฟิตเนสหายเนี่ยเป็นนักกีฬาฟิตเนสหายไม่ได้ เราก็พยายามจัดตารางว่าเอ้ยเราต้องเล่น weight วันไหน cross training วันไหนคือทำเองที่บ้าน แล้วก็มีการสอนผ่านทาง Zoom แอปพลิเคชันเป็นการสอนออกกำลังกายด้วย ซึ่งคนก็จะได้ดูทุกๆวันพุธยังไงก็ต้องฟิตไว้ก่อนนะ แต่ว่าตอนนี้ทุกอย่างเริ่มเปิดละ เราก็อาจจะออกไปเล่นกีฬา outdoor แต่ก็ต้องดูเราก็ต้องนะเน้นความปลอดภัยของตัวเองด้วยค่ะ
นี่นะคะเก่งมากๆเลยอยู่บ้านก็เสิร์ฟความสุขภาพดีให้คนอื่นด้วยนะคะเจอพี่โยแล้วขออัปเดตเรื่องหัวใจกันหน่อยดีกว่าเห็นว่ามีแฟนหนุ่มคนใหม่แล้วเผลอแป๊บเดียวคุณขาคบกันมาเก้าเดือนแล้วนะจ๊ะจะปุ๊บปั๊บแต่งหรือเปล่าเอาไปฟังจ้า
ก็ยังดีนะ ตอนนี้ก็เข้าสู่ เก้า เดือนแล้ว เก้า เดือนแล้วก็ถือว่าไปได้เรื่อยๆ แต่ว่ายังไม่ได้เปิดตัวอะไรหวือหวามากปาปุ๊บปั๊บเร็วมากเร็วมากก็เรียบๆง่ายๆ ไปเรื่อยๆนะคบกันแบบแบบผู้ใหญ่แล้วอะคนมีอายุแล้วค่ะไม่ได้หวือหวามากบอกเลยว่าถ้าเปิดตัวก็แต่งงานแต่งงานแต่งงานเลย
ใช่คบรุ่นใหญ่ก็แบบนี้ละค่ะรออีกแป๊บเดียวไม่ต้องหวือหวาอะไรแต่งงานไปเลยทีเดียว
เนาะ
จบๆไป
เออ